ช่วยกันค่ะช่วยกันนะคะ ชีเคบอกกับชีดี เมื่อกี้เล่นหาแมวไปแล้ว ฉันเพิ่งวิ่งนำคนที่สองไป ไม่ใช่ที่หนึ่งเหรอ วิ่งนำ ที่ไหนวะ ไม่ที่เท่าไหร่อ่ะ ที่อะไรวะที่ศูนย์ ไม่ใช่ โนที่เท่าไหร่ เพิ่งวิ่งนำคนที่ได้ที่สอง ช่วยด้วยพี่ <laughs> แค่เลเวลหกเอง เพิ่งนำคนที่ได้ที่สองไปตอนนี้ได้ที่เท่าไหร่ ทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อคือเราอ่ะ อ๋อคืออ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอ๋อคือเป็นที่สามแล้ววิ่งไปเราก็ได้ที่สองแทนอ๋อ มีอะไรผิดปกติ
<laughs> Yeah, boy.
อะไรอะ อะไรผิดปกติ กรีดขออนุญาตใช้ ดูมือ มือใคร ทำไมอ่ะ อ๋อหกนิ้ว
Nice.
หกนิ้ว กระโดด มันต้องกระโดดยังไงอ่ะ คุณพระช่วย เดี๋ยวนะพี่ไลฟ์กับฉันทำไมอ่ะ ทำไงวะ ขออนุญาต กินเห็ด มันจะ อ๋อ มาริโอเหรอ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ มันลบไงวะ ไอชีเพิ่งเห็นว่า ยากจังข้อนี้ จริง เอิ่ม ลบหนึ่งร้อยเหรอ เท่าไหร่อ่ะ ใช้ calculator ได้ป่ะโกงป่ะ พี่พี่ช่วยหนูด้วย นี่ปัญหาระดับชาติเลยนะ ลากหินออกได้ไหม เออว่ะ เชีย genius <laughs> คุณวัน ชีแบบรู้ยังว่าถ้าจะชวนชีไปเล่น puzzle อ่ะ ห้าสิบไม่ใช่นะ รู้ยังว่าถ้าจะชวนชีไปเล่น puzzle อ่ะ เออมันก็ประมาณเนี้ยแหละ ไม่ค่อยถูกกับ puzzle โอ๊ย ขอบคุณค่ะยี่สิบบาทเมื่อกี้คิดเลข อยากไปจิ้มแมวต่อ
มันอยู่ข้างล่างเลยป้าหน้าต่างหน้าต่างล่างป้าหน้าต่างล่างหรือหน้าต่างบน
ได้ได้ได้ เกมน่าเกลียด เกมนี้มันแกล้งเรา ในโจทย์บอกเส้นเลขที่ซ่อนอยู่สี่สิบหรอ จริงปะ เชี่ย จริงเหรอ <laughs> ทุกคนสิรู้ว่าสี่สิบอ่ะ